สวัสดีครับสัปดาห์นี้เปิดปมเกาะติดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดแปดปีนับจากคดีปล้นปืน เอ็ม สิบหก กว่า สี่ร้อย กระบอกจากกองพันพัฒนาที่สี่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะครับ เหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่จังหวัดยะลาและกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนับว่าเป็นความรุนแรงล่าสุดที่ทำให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนไม่น้อยจากพยานหลักฐานต่างๆที่พบชี้ว่าเป็นการกระทำของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ที่มีชื่อของนายสแปอิง บาซออดีตครูใหญ่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิซึ่งถูกตั้งข้อสงสัยว่าเขาเป็นแกนนำและเป็นผู้นำจิตวิญญาณคนสำคัญ
ขอยอมรับว่าในการอยู่ร่วมกันเนี่ยเราต้องอดทนในความไม่เข้าใจของใครบางคนไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นชนวนความไม่เหมือนกันในเรื่องของอุดมการณ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมมันก็ไปกันใหญ่
คนในกระบวนการในระดับสูงๆเนี่ยที่เขาสร้างมาเนี่ยจอยเขายอมรับว่าคนนี้เป็นมันสมองเรื่องทางการเมืองนะครับ เป็นคนสอนในเรื่องสังคมการเมืองกับให้กับนักปฏิวัติ
นักวิชาการนักการทหารและผู้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเหตุไม่สงบรวมถึงเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่ยะลาและกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเป็นการกระทำของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น นะครับและทำให้ชื่อของนายสแปอิง บาซออดีตครูใหญ่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นแกนนำคนสำคัญถูกพูดถึงอีกครั้งหลังจากเขาได้หายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังเหตุคนร้ายวางคาร์บอมกลางเมืองยะลาและภายในลานจอดรถชั้นใต้ดินของโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า ที่ตั้งอยู่ใจกลางย่านธุรกิจของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม เจ้าหน้าที่พบหลักฐานสำคัญทั้งพยานวัตถุตัวบุคคลและส่วนประกอบการทำระเบิดที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารสรุปไปในทิศทางเดียวกันว่าเกี่ยวโยงกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น สภาพรถยนต์ Honda Civic สีดำบริเวณชั้นจอดรถใต้ดิน บี สี่ ของโรงแรมและสภาพรถกระบะ Isuzu D-Max ที่ถูกใช้เป็นคาร์บอมบนถนนรวมมิตรถูกเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงระบุว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น เนื่องจากกลุ่มก่อความไม่สงบได้ใช้รถทั้งสองคันซึ่งถูกโจรกรรมเข้ามาโจมตีเจ้าหน้าที่ที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาช่วงต้นเดือนมีนาคมก่อนจะถูกนำมาใช้เป็นคาร์บอมในช่วงปลายเดือนเดียวกัน ภาพชายผู้ต้องสงสัยสองคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคาร์บอมที่หาดใหญ่ถูกจับภาพได้จากกล้องวงจรปิดของโรงแรมหลังขับรถ Honda Civic เข้ามาจอด เจ้าหน้าที่เชื่อว่าบุคคลในภาพทั้งสองคนคือนายเสรีแวมามุและนายรุสลันใบมะผู้ปฏิบัติงานของ บี อาร์ เอ็น ในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ขณะที่แม่ทัพภาคที่สี่มั่นใจว่าเหตุการณ์ระเบิดทั้งสองแห่งเกี่ยวโยงกับกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
นั้นฐานข่าวที่ระบุว่า คนกลุ่มพวกนี้เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย อาจจะเป็นเซลล์จากยะลาเซลล์จาก ที่อื่นแล้วก็เชื่อมโยงกันแล้วทำให้เกิดระเบิดกันขึ้นมาให้พร้อมกันแล้วดูว่า น่ากลัวน่าตกใจ ให้ดูว่าเขายังมีศักยภาพยังมีจำนวนมากอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วผมผมคิดว่าจำนวนไม่มากเพราะไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน เพราะว่าการทำครั้งนี้มวลชนแน่นอน ไม่ว่าพี่น้อง เชื้อชาติใดความเชื่อใด ไม่เห็นไม่เห็นด้วยแล้วก็มีการประณามกัน เท่าที่ผมสรุปได้ก็คือลักษณะของ ของไอ การพิสูจน์หลักฐานบางเรื่องเรื่องเกี่ยวกับพวกสเก็ตอะไรก็ดีหรือวิธีการใช้ เครื่องมือในการจุดระเบิดก็ดีเนี่ยมันใกล้เคียงกัน ในการดำเนินการ และกลุ่มคน ที่ทำนั้นเราก็พอมีฐานข่าวว่ากลุ่มคนพวกนี้มีความสัมพันธ์กัน นะครับ
หนึ่งสัปดาห์หลังเหตุระเบิดนายบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติได้ออกแถลงการประณามกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุร้าย ตามมาด้วยแถลงการขององค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ Organization of Islamic Cooperation หรือ โอ ไอ ซี ที่เห็นว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของการก่อการร้ายที่มุ่งทำร้ายเอาชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์
เขาถูกครอบงำไว้ สื่อให้เขาก็ให้เขารู้เขายังไม่เชื่อไหม
พลโทสำเร็จศรีรายที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่สี่ซึ่งเป็นนายทหารในกองทัพ
ให้มา ว่ากันไหม
ที่ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้มาตลอด
ไม่แบ่งอ่ะยังรักอยู่
กล่าวแสดงความมั่นใจกับรายการเปิดปมถึงเหตุความไม่สงบส่วนใหญ่ตลอดช่วงแปดปีที่ผ่านมาหลังการปล้นปืนเป็นการกระทำของขบวนการแบ่งแยกดินแดน
เขาเกลียดผม แต่เขาอาจจะไม่เชื่อไม่เป็นไร
บี อาร์ เอ็น ที่มีนายสแปอิงบาซออดีตครูใหญ่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิเป็นแกนนำและเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณคนสำคัญของ บี อาร์ เอ็น
พูดได้ไหมครับว่าขณะนี้ตัวตนแกนนำประธานเขาเนี่ย ยังเป็นสแปอิง บาซอที่พูดมายาวนานมันชัดเจนอย่างนั้นไหมครับ
ถือว่าเป็นกลุ่มนำดีกว่าครับถ้าบอกเป็น ผมก็ศึกษาติดตามเลยนะครับว่าเป็น เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยบอกไม่ได้ครับ ผมก็บอกไม่ได้ และ เขาเองเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจกันอยู่ว่าบอกไม่ได้แต่ว่าอยู่ในกลุ่มนำแน่นอนครับ
จากข้อสันนิษฐานของของหลายฝ่ายนะฮะก็มองว่าสะแปอิงเนี่ย อาจจะมีบทบาท นำ เป็นเมื่ออาจจะเป็นกลุ่มนำคนหนึ่งนะครับนะฮะในในใน บี อาร์ เอ็น นะครับนะเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับนะว่ามีบทบาทนำแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าเป็นผู้นำสูงสุดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะฮะแต่ว่าเชื่อกันว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่มีบทบาทสำคัญมากนะฮะในในกระบวนการนะ แล้วก็ อันนี้เป็นเหตุผลอันหนึ่งเนี่ยทำให้ แกต้องหนีไปต่างประเทศ ต้องหนีไปหรือหลบ หลบไปใต้ดิน นะครับนะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่มีบทบาทสำคัญมากมีคนนับถือมีคนเคารพมากนะฮะ ในสายของ ผู้นำศาสนา แล้วก็ลูกศิษย์ของโรงเรียนธรรมวิทยานะครับอันนี้ต้องยอมรับฐานะนะของสะแปอิงว่ามีบทบาทสำคัญมากเหมือนกัน
คือท่านสะแปอิง บาซอก็ <coughs> เป็นครูสอนศาสนามายาวนาน มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเป็นแสนแสนคน ทีนี้เมื่อท่านถูกออกหมายจับมีค่าหัวสิบล้านเนี่ย เออก็คงคง คง ในอนาคตนะจะต้องหาโอกาส ถ้ามีช่องทางนะ พูดคุยได้ก็จะดี
ธนบดินทร์ส่วนตัวก็รู้จักท่านสะแปอิง
เพราะเป็นเป็นผมเป็นลูกศิษย์ท่าน
ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายสะแปอิง บาซอได้หลบหนีไปซ่อนตัวยังประเทศมาเลเซียหลัง ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายจับนายสะแปอิงในข้อหากบฏก่อการร้ายอั้งยี่และซ่องโจรพร้อมค่าหัว สิบ ล้านบาท จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เจ็ด ปีกว่าไม่เคยมีข่าวคราวของนายสะแปอิง บาซอ โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หรือกว่า หกสิบ ปี โดยฮะยีฮารงสุหลงอยู่ในเขตตลาดเก่าเทศบาลนครยะลาถนนสิโรรสอำเภอเมืองยะลา กล่าวได้ว่าเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยจำนวนนักเรียนกว่า ห้าพัน คนเปิดสอนทั้งวิชาสามัญและวิชาศาสนาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระหว่างช่วงปิดภาคฤดูร้อนผู้ปกครองของเยาวชนมุสลิมในพื้นที่ส่งลูกหลานมาเรียนพิเศษเพื่ออบรมความรู้ทางด้านศาสนาจากครูสอนศาสนาของโรงเรียน
أسرتي من والدي ووالدتي.
การทดสอบอ่านภาษาอาหรับเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบของโรงเรียนเพื่อวัดระดับความรู้ก่อนที่โรงเรียนจะจัดชั้นเรียนด้านศาสนาเพื่อให้ตรงกับความรู้ด้านศาสนาของโรงเรียน โดยยึดเอาความรู้ในการอ่านภาษาอาหรับเป็นเกณฑ์พิจารณา ในการรับสมัครนักเรียนใหม่ปีนี้ผู้ปกครองพาเด็กมาสมัครเข้าเรียนกว่า สองพันสองร้อย คนเกินจากที่โรงเรียนตั้งเป้าไว้ สองร้อย คน คุณภาพการเรียนและของครูผู้สอนโดยเฉพาะความรู้ทางด้านศาสนาเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้ปกครองตัดสินใจนำเด็กมาเรียนที่โรงเรียน
ก็มีความมั่นใจในโรงเรียน อ่าแล้วก็อย่างแบบ แม่ก็เคยจบที่นี่อะค่ะอ่าเรียนที่นี่มาก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ลูกรู้เรื่องกับเกี่ยวกับ ศาสนาอิสลามแบบมุโกมอะไรเนี่ยเด็กให้จะให้มีศีลธรรมอะไรอยู่เนี่ยค่ะ
แม้จะไม่มั่นใจในความปลอดภัยแต่นายสมศักดิ์ลู่ควรได้พาบุตรชายฝาแฝดทั้งสองคนพร้อมภริยาเดินทางมาไกลจากเชียงใหม่เพื่อมาสมัครเข้าเรียนเนื่องจากได้ยินชื่อเสียงของโรงเรียนมายาวนาน
เพราะว่าคิดว่าถ้าลูกมาเรียนที่นี่เนี่ยก็จะได้เรียนภาคสามัญและก็เรียนศาสนาด้วยคือความจริงเนี่ยเรียนศาสนาเนี่ยที่เชียงใหม่หรือที่กรุงเทพก็เรียนได้ แต่ว่า คือผมอยากจะให้ลูกเนี่ยมีประสบการณ์ ได้ออกมาเรียนอยู่นอกบ้านแล้วก็ได้มาอยู่แหล่งที่เป็นเป็นมุสลิม
นายสมศักดิ์ยอมรับว่าบุตรชายทั้งสองคนกังวลในเรื่องของความปลอดภัยแต่ได้ชี้แจงให้เข้าใจว่าทุกชีวิตได้ถูกกำหนดไว้แล้วหากเป็นพระประสงค์ขององค์อัลเลาะห์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่สามารถหลบหนีความตายได้
ลูกชายผมก่อนที่จะมาเรียน เขาก็เป็นเขาเขาก็มีความกังวลเรื่องความปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันประมาณหนึ่งวันก่อนจะเดินทางลงมา เพื่อนของเขาก็ ก็ก็ประสบก็ประสบอุบัติเหตุ มอไซค์ล้ม เสียชีวิตไปสองคน ผมก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยลูกขนาดเขายังไม่ได้มาใต้เหมือนกับลูกนะเขาก็เสียเสียเสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสียชีวิต มันไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปหน้าที่หน้าที่แห่งหนใด การเสียชีวิตคือเมื่อถึงอายันถึงเวลาที่พระพุทธเจ้าจะถึงเวลาของเขาเขาก็ต้องเสียเสียชีวิต ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปใต้หรอก การที่ลูกมาใต้เนี่ย อาจจะเป็นการที่ถ้าลูกได้มา มีการศึกษาเรื่องศาสนาที่ดีที่ดีขึ้นสายสามัญก็ได้
ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิยอมรับว่าระหว่างช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนได้รับผลกระทบอย่างมากจากการที่นายสแปอิงบาซออดีตครูใหญ่โรงเรียนและอุสตาดหรือครูสอนศาสนาจำนวนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่รัฐตั้งข้อกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุความไม่สงบในพื้นที่ทำให้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนเสียหายเป็นเหตุให้จำนวนนักเรียนลดน้อยลง
ในช่วงปี สี่เจ็ด เป็น ห่วงของการเริ่มต้นเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดนะฮะ ในขณะนั้นนะฮะ ทุกคนนะฮะอยู่อย่างหวาดระแวง อยู่อย่างความหวาดกลัว เนื่องจากว่าทางโรงเรียนขาดเสาหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสะแปอิงบาซอขาดเสาหลักนะฮะ ทุกคนกลัวว่า มาโรงเรียนออกจากบ้านนั้นจะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวกลางทางหรือไม่ ในเมื่ออยู่โรงเรียนแล้วนะฮะ ครูนั้น มีความมั่นใจว่าจะอยู่ได้ตลอดไปหรือไม่จะทำการสอนให้กับนักเรียนได้อย่างเต็มร้อยหรือไม่นะฮะ หลังจากนั้นนะฮะจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะมาเยี่ยมโรงเรียนมาสอบถามเป็นประจำทุกวันนะฮะเกือบ ว่าได้อย่างนั้นนะฮะ หลังจากนั้นมีความเข้าใจกันหาก จะพบปะ หรือมีข้อสงสัยกับอุสตัดหรืออาจารย์ท่านใดที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ทางโรงเรียนยินดี นำอุสตัดเหล่านั้นฮะไปปรึกษาหรือกันเพราะการพูดคุยนั้นสามารถแก้ปัญหาได้ ไม่ใช่ อยู่ๆนะฮะมา กล่าวหามาจับตัวมาแสดงตน ที่จะจับอุสตัดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี การพูดคุยก่อนในเบื้องต้นสามารถแก้ปัญหาได้
ก่อนหน้าที่นายสแปอิงซึ่งเป็นบุตรเขยของนายฮะยีฮารงสุหลงจะมาเป็นครูใหญ่โรงเรียนได้เป็นอิหม่ามประจำมัสยิดต้นมะขามที่อำเภอยะรังจังหวัด patani เป็นผู้นำศาสนาที่รู้จักกว้างขวางทั่วทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จบการศึกษาด้านการศาสนาจากมหาวิทยาลัยมะดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย นายรอซีกล่าวว่าจากการที่ได้มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับนายสแปอิงบาซอตลอดช่วงที่ผ่านมาทำให้มีความมั่นใจในตัวของอดีตครูใหญ่ว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวหา และเห็นว่าสาเหตุที่นายสแปอิงต้องหลบหนีเนื่องจากไม่มีความมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองและเชื่อว่าคนมุสลิมส่วนใหญ่ในพื้นที่ไม่เชื่อในข้อกล่าวหาที่มีต่อนายสแปอิง
ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งท่านได้บริหารโรงเรียนมา หลังจากนั้นทางรัฐก็ ได้สงสัยว่าท่านสเปอิงเป็นผู้ ก่อ เป็นผู้บ่มเพาะโจรก่อการร้ายที่สร้างสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากนั้นท่านก็ได้หายตัวไป นะฮะ